ปูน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 เรามาก่อกันเป็นขบวน ปูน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 เล่นปูนเต้นปูนปูนร้องปูนวาดปูนปูนสนุกด้วยกันในขบวนการ Fun น้ำนมปูนปูน
เอาละครับเด็กๆ ได้เวลาลุกขึ้นมาสนุกด้วยกันในยามเช้า กับพี่มีพี่ฟ้าและพี่แป้งนักเต้นเท้าไฟของเรา เริ่มจากท่า warm up กันครับ 1 2 3 ปูไต่ ปูไต่ ปูไต่และปูไต่ วันนี้เรามาเต้นกับคำว่าฝึกฝนครับ อยากเก่งก็ต้องฝึกฝน วันนี้พี่มีเลยมีท่าฝึกสมองมาให้พวกเราลองทำกันดู มาฝึกจากท่าแรกกันเลยครับ เตรียมตัว 1 2 3โบกมือกันไกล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  มือสองข้างทำคนละอย่างสลับกันไปกันมาแบบนี้ไม่ง่ายเลยใช่ไหมล่ะครับไปดูท่าที่สองกัน 1 2 3ตบหัวลูบพุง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  ไม่ใช่ตบหัวลูบหลังแต่เป็นลูบพุงเราเนี่ยแหละครับเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายเลยใช่ไหม ไปดูท่าที่3เตรียมตัว 1 2 3จีบ L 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 ทำมือเป็นจีบแล้วก็ L แบบนี้สลับกันไปเป็นการฝึกประสาทคราวนี้มาฝึกรวมๆอีกรอบหนึ่งครับ 1 2 3ปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่โบกมือกันไกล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 ตบหัวลูบพุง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  จีบ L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  ปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่ โอ้โหวันนี้ใครที่เต้นตามได้เนี่ยถือว่าเก่งมากๆเลยละครับเอาไว้คราวหน้ามาเต้นด้วยกันใหม่นะครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อชิงชิงค่ะคำว่าฝึกฝนหมายถึง เวลาเราเล่นเกมเฮ้ยไม่ผ่านด่านสักทีว้ายมันตายค่ะ เฮ้ยไม่ผ่านด่านสักทีโอ้ยไม่ผ่านเฮ้ยผ่านด่านสักทีโอ้ยไม่ผ่าน แล้วเราสามารถฝึกฝนได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องกะทิค่ะ หนูเคยฝึกฝนการระบายสีโดยที่มีเพื่อนที่เป็นพี่มาคอยสอนค่ะ การฝึกฝนดีตรงที่ว่า จะทำให้เราทำสิ่งนั้นได้ดียิ่งกว่าเดิมค่ะ
สวัสดีครับพอดครับ พอดต้องฝึกซ้อมเปียโนทุกวันจะได้เก่งๆครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องมิ่งขวัญค่ะ ยายบอกว่าให้คัดลายมือสวยๆฝึกฝนไป จะขึ้นป.1 แล้ว ทำให้มันสวยๆ
ณดินแดนอันแสนไกลมีปราสาทใหญ่อยู่บนเขาปราสาทนี้เป็นปราสาทของแมวหรอ เห็นมีแมวอยู่หลายตัวเลย นี่ก็แมว นี่ก็แมว นี่ก็ แมว ต้องเป็นปราสาทแมวแน่ๆ อ้าวแล้วพวกแมวกำลังจะไปไหนน่ะ
ทั้งหมดแถวตรง ตอนนี้ได้เวลาฝึกวิชาแบ๊วชนะทุกสิ่ง เมื่อเราได้เข้าไปเป็นเจ้านายในบ้านไหน เราต้องเชี่ยวชาญการแบ๊วเป็นทักษะการเอาตัวรอดที่ไม่ต้องลงแรงให้เหนื่อย วิธีการแบ๊ว ต้องทำตาโต ใส่ความปิ๊งเข้าไป เพื่อให้เหล่าทาสทั้งหลายยอมเรา เอ้าเจ้าเหมียวฝึกแบ๊วได้ พอไหว ไปฝึกมาใหม่ เฮ้ยยังแบ๊วได้อีก ครูจะบอกเคล็ดลับให้เวลาจะแบ๊วให้นึกถึงอาหารจานโปรดเข้าไว้ถ้าเราแบ๊วได้สุดถ้าจะยกทุกอย่างให้เรา เอ้าลองใหม่ ดีขึ้น ดีขึ้น นี่มันเรียกแบลซะที่ไหนเล่าก้าวหน้าครูหัก5 คะแนน หมดเวลาฝึกแบลแล้วเด็กๆกลับไปฝึกมานะพรุ่งนี้ครูจะสอบ
สงสัยที่นี่จะเป็นโรงเรียนฝึกเจ้านายแมว
ขอต้อนรับเข้าสู่วิชารู้ใจมนุษย์ มนุษย์เป็นสัตว์สังคม มีเพื่อนมากมาย เพื่อนเป็นได้ทั้งผู้ให้ คือแบ่งปันให้คนอื่น และเป็นได้ทั้งผู้รับ คือคนที่ได้รับของได้รับน้ำใจ มนุษย์ส่วนใหญ่ชอบเป็นผู้รับมากกว่าผู้ให้ ดังนั้นเพื่อมัดใจทาสของเรา เราต้องเรียนรู้ว่าเราจะให้อะไรทาสได้บ้าง ให้เวลาแมวเหมียวไปหาของมา ภายใน 5 4 3 2 1 หมดเวลา ไหน เอาของให้ครูดูสิ เย้ย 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 เชยช่างไม่เข้าใจจิตใจของมนุษย์เอาซะเลยมนุษย์ชอบสิ่งสวยงาม เอาซากสัตว์มาได้มีกรีดแน่ๆไปหามาใหม่ ไปเอ้ย นักเรียนรุ่นนี้ถ้าจะซ้ำชั้น
นักเรียนเหมียว วันนี้ครูจะมาเล่าประวัติเจ้านายที่น่าจดจำและประสบความสำเร็จเอาชนะใจทาสได้อย่างสมบูรณ์ รุ่นพี่ของพวกเรานั่นเอง คือเมะ แต่เดิมเมะเป็นลูกเหมียวตาเจ็บ แต่ทาสดูแลจนหายดี ความน่ายกย่องของเมะคือ ถึงแม้จะทำลายรองเท้าทาสไปหลายต่อหลายคู่ แต่ทาสไม่เคยว่าอะไรเลย แม้ยังคงครอบครองหัวใจทาสได้จนถึงปัจจุบัน เป็นสิทธิ์ที่ครูภูมิใจจริงๆ
ยินดีต้อนรับเหมียวเหมียวเข้าสู่วิชาพิเศษ วิชาครอบครองพื้นที่ เมื่อเราได้ไปเป็นเจ้านายตามบ้าน จงรู้ไว้ว่าทุกอย่างเป็นของเรา ไม่ว่าจะเป็น โต๊ะเก้าอี้ โซฟา ทีวี คอมพิวเตอร์ เตียงนอน เราไปจับจองได้ทั้งหมด อาจมีทาสบางรายไม่ชอบ แต่ไม่ต้องกังวลท่านอนของเราจะเป็นตัวช่วยให้เราได้จับจองต่อยาวๆท่าที่หนึ่ง เก็บขา แบบนี้ ปฏิบัติ ท่านี้เป็นท่าพื้นฐาน ยิ่งเราพยายามทำให้ตัวเองพองๆ กลมๆ ฟูๆ ได้มากเท่าไหร่ ยิ่งเพิ่มความน่าเอ็นดู ท่าที่สอง ขดกลม แบบนี้ ปฏิบัติ จะให้ดีเอาเท้ามาบังหน้าทำเป็นแสงบังตา ท่าจะหยิบกล้องมาถ่ายรูปแน่นอน ท่าที่สามผึ่งพุง แบบนี้ ปฏิบัติ ถ้าจะเชื่อว่าการที่เราโชว์พุง คือการแสดงความไว้ใจกันสูงสุด ถ้าจะยิ่งรักเจ้านายมากขึ้นยิ่งอีก สอนวิชานี้แล้ว ครูเข้าถึงเนื้อหามาก เรามาดื่มด่ำกับการนอนกันจนจบชั่วโมงเลยนะเหมียวเหมียว
นักเรียนแมวที่นี่ต้องฝึกอย่างหนักเลย อย่างนี้เมื่อไหร่จะจบนะเนี่ย ขอให้นักเรียนแมวฝึกจนผ่านไปเป็นเจ้านายที่ประสบความสำเร็จกันทุกตัวนะ
ยินดีว่ายน้ำในทะเลกว้างใหญ่ ว่ายไป ว่ายมา ยินดี มองซ้ายยินดีมองขวาว่ายไปข้างหน้า เจอกับฟอ ฟอ ฟอ ฟอฝรั่ง ฟอฟ้าแฝดฟอ ฝุ่น ฝา ฝน ฟอฝรั่งเศส ยินดีเจออะไรจำได้ไหมนะยินดีเจอกับฟอ ฟอ ฟอ ฟอฝรั่ง ฟอฟ้าแฝดฟอ ฝุ่น ฟอ ฝน ฟอฝรั่งเศส อะไร เป็นประเทศนะ อะไร เป็นประเทศนะ ยินดีว่ายน้ำในทะเลกว้างใหญ่ ว่ายไป ว่ายมายินดีมองซ้ายยินดีมองขวาว่ายไปข้างหน้า กับ ตัวฟอ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาสนุกกับพี่เอมและ ปากกาวิเศษ เด็กๆ คะ วันนี้เราพูดถึงคำว่าฝึกฝน พี่เอมมั่นใจว่าเด็กๆ ทุกคนเนี่ยจะต้องเคยผ่านการฝึกฝนมาแล้ว ใคร เคย ฝึก แปรงฟันบ้าง จะแปรงฟันเองเนี่ยเราก็ต้องฝึกแปรงให้ถูกวิธี ใครฝึกอาบน้ำเองบ้าง แล้วใครฝึกแต่งตัวเองบ้าง พี่เอ็มขอถามหน่อยว่า ใครที่ฝึกฝนจนสามารถดูแลตัวเองได้บ้าง โอ้ เยี่ยมไปเลยค่ะ บางคนเนี่ยก็ฝึกอะไรที่ยากขึ้นมาหน่อย อย่างเช่น ฝึกเล่นดนตรี ฝึกวาดรูป พี่เอมฝึกแมวให้ shake hand เป็นขึ้นมา นิจูนั่ง นั่ง นั่งเร็ว นั่ง นั่งอ่ะ ขอมือ นิจูขอมือ ขอมือครับ <laughs> ขอมือแล้วนิจู ขอมือขอมือขอมือนิจูนิจูขอมือ อีกข้างหนึ่งขอมืออีกข้างหนึ่งขอมืออีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งขอมือครับขอมือครับขอมืออีกข้างหนึ่งครับ เก่งมาก นี่ ฝึกแมว ให้มือเป็น ก็เป็นการฝึกฝนอีกแบบหนึ่ง แต่ก็ต้องมีของล่อนะคะคือปลาเส้น <laughs> อ่ะทีนี้เรามาฝึกวาดกันดีกว่าอันนี้จูหลบไปหน่อยนะเดี๋ยวพี่ยังไม่มีที่วาด หยิบกระดาษและดินสอมาวาดตัวอะไรดีนะ ฝึกฝนขึ้นต้นด้วยตัว ฝึก ฝ.ฝา มาวาดฝ.ฝากับพี่เอมเลยค่ะ ไหนขอดูฝ.ฝาของเด็กๆหน่อย ว้าวทีนี้เรามาเพิ่มความสนุกให้กับฝ.ฝาของพวกเราดีกว่าด้วยการวาดรูปแปลงร่างมาดูซิว่าพี่เอ็มจะแปลงร่างฝ.ฝาของพี่เอ็มกลายเป็นอะไรนะ ฝอแปลงร่างกายเป็นหมาฝาแฝด แล้วฝอของเด็กๆแปลงร่างกายเป็นอะไร
ฟ้า ฟ้าฝาขอทานงาแปลได้เป็นปราสาท ฟ้าฟ้าของหนูกำลังเป็นแมวค่ะ ฝ.ฝาของหนูกลายเป็นมาริโอค่ะ
ฝ.ฝาของขนมผิงเป็นหมาลายจุดค่ะ
ฝ.ฝาของเอเธอร์กลายเป็นหมา และก็เด็กตัวจิ๋วค่ะ
ฝ.ฝาของหนูกลายร่างเป็น
มอนสเตอร์ปีศาจค่ะ
ฝอฝาของผิงผิงแปลงร่างเป็นครอบครัวทีเร็กซ์ค่ะ
ฝอฝาของหนูแปลงร่างเป็นประตู
ฝอฝาของหนูลินแปลงร่างกลายเป็นแมวค่ะ
ฝอฝาของไอแปลงร่างเป็นปีศาจมังกรพร้อมกับคุกกี้ขนมปังขิงครับ
ฝอฝาของน้องเงือกเปลี่ยนเป็น ไดโนเสาร์กินพืชดิพโลโดคัสครับ ฝอฝาของเอวาแปลงร่าง เป็นปลาสีสันทุกอันในโลกค่ะ ทุกอันค่ะ
ฝอฝาของอเดลแปลงร่างเป็นพี่แหลมคมค่ะ ฝอฝาของโชกุนกลายเป็นผีเสื้อครับ
ฝอฝาของคุณแปลง ร่างเป็นจิงจิราสามหัวครับพี่ค่ะฝอฝาน้องรีแปลงร่างเป็นกระดูกค่ะ
โอ้โห เด็กๆจินตนาการได้ยอดเยี่ยมไปเลย ทั้งสนุก ทั้งน่ารัก พี่เอมขอปรบมือให้คนเก่งทุกคนเลยค่ะ
ยังไม่จบยังไม่จบ ความสนุกยังไม่จบ พวกเราลุกขึ้นยืนแล้วมาเต้นกัน
ปูไต่ ปูไต่ ปูไต่และปูไต่โบกมือ กันไกลโบกมือ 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 กันไกลตบหัวลูบพุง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 จีบ L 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 ปูไต่ ปูไต่ ปูไต่และปูไต่